ครับสวัสดีครับตอนนี้กําลังปรับดินนะครับเพื่อจะทําแปลงปลูกผักนะฮะทดสอบสารเพิ่มประสิทธิภาพพืชซปเปอร์ไมโครมิกของบริษัทมิพัทนะครับจะทําเป็นแปลงสาธิต6แปลงนะฮะที่นี่นะครับก็ปรับดินแล้วก็ตากดินไว้นะครับซึ่งตากดินไว้ประมาณ5วันนะครับก็ขึ้นแปลงแล้วก็ตากดินไว้เสร็จแล้วก็จะทําการปลูกผักแต่และชนิดนะครับ ก็มีผักกาดนะฮะผักกาดส้อยต้นหอมกระเทียมแล้วก็ส่วนหนึ่งจะเป็นมะเขือปลูกริมรั้วแล้วก็มีบวบด้วยนะฮะแล้วก็มีผักโขมแมงลักนะะจะมาปลูกเพื่อเป็นพืชที่ทดสอบสารเพิ่มประสิทธิภาพพืชซูปเปอร์ไมโครมิคมของบริษัทยูนิพัร์นะครับก็จะมาทดสอบดูว่าจะได้ผลลักษณะไหนในการตอบสนองแบบไหนบ้างนะครับ ผ่านไปหกวันนะครับหลังจากปลูกขึ้นมาการผักนะครับที่มุกดาหารตอนนี้กำลังใช้ระบบให้น้ำแบบสปริงเกอร์นะครับเดี๋ยวจะใช้สารซูปเปอร์ไมโครโมิกในการดูแลพืชผักสวนครัวนี้นะครับวันนี้กำลังให้น้ำอยู่ครับอันนี้อายุผักปลูกได้เจ็ดวันนะครับกำลังขึ้นมีต้นหอมแลวก็ ส่วนหนึ่งเป็นกระเทียมแล้วก็อากาศนะครับอากาศก็กำลังขึ้นนะครับอันนี้มะละกอไมะเขือนะฮะจะปลูกเป็นแนวไปอย่างนี้นะครับอันนี้ปลูกเพื่อทดสอบอาสารเสริมประฏิทิภาพพืชซูปเปอร์ไมโครมิกนะฮะแต่ยังไม่ได้ฉีดนะครับเดี๋ยวให้ตัวกว่าน,นี้นิดเดียวจะลองฉีดดูครับอันนี้กำลังขึ้นนะครับ เป็นแปลงสาธิตนะครับสว่วนนี้จะเป็นประกาศนะครับนี่คือแปลงประกาศามีสองสามแปลงแล้วก็บางส่วนจะเป็นบวบนะครับปลูกไว้ริมรั้วนะครับตอนนี้จะเป็นผักโขมกำลังออกนะครับนี่กำลังงอกขึ้นมาต้นเล็กๆเ,เห็นไหมต้นเล็กๆ จะเป็นบวกนะครับปูกไว้รินรัวกำลังขึ้นอายุได้ประมาณ7วันนะครับปลูกได้เจวันก็งอกแล้วครับครับเดี๋ยวติดตามเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับนี่เป็นแปลงประกาศสร้อยนะครับแปลงนี้เป็นแตลมประกาศสร้อยนะครับก็อันนี้ก็เพิ่งฉีดได้ครั้งเดียวนะครับฉีดเมื่อวานเนี่ยแต่มาดูผลวันนี้ก็เริ่มแตกใบขึ้นนะครับเร็วเหมือนกันนะครับนี่เป็นแปลงผักชีนะครับตัวนี้ก็ จากแกนแกนเกนแกนก็เริ่มมีใบขึ้นมานะครับนะครับเดี๋ยวสองสาวันจะดูผลอีกทีหนึ่งนะครับแปลงนี้จะเห็นชัดเจนเป็นผักกาดขาวปรีนะครับตัวนี้ก็แต่ก่อนใบยังไม่ขึ้นนะครับพอฉีดปั๊บใบขึ้นทันทีเลยครับขึ้นมาแตกเป็นใบขึ้นมาแล้วใบแบบสดสดเลยครับคือสีมันจะสดขึ้นนะครับแปลงนี้ก็เป็นผักกาดส้อยเหมือนกันนะครับ ก็สังเกตดูว่ามันจะขึ้นใบจะสีสดขึ้นครับแต่ต้องดูสักสอาวันนะฮะอันนี้เพิ่งเพิ่งเริ่มฉีดไปนะครับพักขมก็เริ่มงอกขึ้นมาแล้วครับอันนี้เพิ่งปลูกนะครับได้ประมาณ7วันก็เริ่มงอกขึ้นมานะครับเนี่ยงอกขึ้นเยอะเลยครับอันนี้ต้องดูผลอีกทีหนึ่งนะครับระบบนี้ดูใบเขียวขึ้นนะครับ เห็นชัดเลยว่าเขียวขึ้นนะครับแล้วก็ใบใหญ่ขึ้น,นครับครับอันนี้จะเริ่มฉีดได้หนึ่งครั้งนะครับน,นี่ครับใบเขียวใบใหญ่ขึ้นชัดเจนเลยฮะกำลังจะแตกใบขึ้นมาอีกหนึ่งใบนะครับปกติยังไม่แตกนะครับพอฉีดปับ๊บวันดูอีกวันหนึ่งเริ่มแตกทันทีเลยครับครับอันนี้คือเป็นแปลงทดลองนะเป็นแปลงสาธิตอ่าทำเพื่อทดสอบสารซุเปรมไมโคมิกนะครับ ก็จะดูผลระยะว่า,าสำหรับพืชแต่ละชนิดได้ผลขนาดไหนนะครับต้นหอมนะครับที่ปลูกได้ประมาณ12วันนะครับเพิ่งฉีดซูเปอร์ไมโคมิกไป1ครั้งนะฮะก็รู้สึกว่าจะแตกใบเยอะขึ้นมากเลยนะเพราะว่าฉีดซูเปอร์ไมโคมิกเป็นวันที่2นะครับในแปลงนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นแปลงประกาศสร้อยนะครับก็ฉีดซูเปอร์ไมโคมิกเป็น ครั้งที่หนึ่งนะฮะเป็นวันที่ฉีดไปวันนี้เป็นวันที่สองแล้วครับก็แตกใบขึ้นเยอะเลยครับก็สังเกตว่าวันแรกในยังไม่เยอะนะครับวันนี้เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับแปลงนี้ก็เป็นแปลงผักกาดกลางตุ้งนะครับก็ลองฉีดดูพร้อมกันนั่นแหละครับก็เป็นวันที่ฉีดได้สองวันนี้ครับก็แตกใบขึ้นมาเยอะเลยครับโตเร็วมากครับ หลังจากฉีดแล้วก็เห็นผลชัดเจนนะครับของอซุปเปอร์ไมโครมิกของบริษัทมีพัฒน์นะครับอันนี้คือ,อแปลงทดลองแปลงสาธิตดูนะครับผมแปลงนี้จะเป็นประกาศข่าวปีนะครับอันนี้ก็ฉีดซุปเปอร์ไมโครมิกไปได้สองวันนะครับก็รู้สึกว่าจะเริ่มใบเขียวขึ้นทันทีเลยครับหลังจากฉีดไปได้สองวันก็เห็นผลชัดเจนนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามต,ต่อไปนะครับกำลังเทสอยู่ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ